มาดูกล่อง Mazda BT ห้าสิบ กล่องลายกล่องนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ขา ซี พี ยู ขาดนะครับ ก็ทำการ นะครับต่อลายพินนะครับ ยิงอินฟราเรดนะครับ เพื่อยึดขา ซี พี ยู ให้แน่น แล้วก็วาง ซี พี ยู นะครับ ก็มาดูการวางครับ งานเนียนนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ก็ ทดสอบนะครับ ทดสอบ ดูครับ การทดสอบเปิด on นะครับ สตาร์ทนะครับ ติดนะครับ ก็ เร่งได้ปกตินะครับ วัดรอบขึ้น ไม่มีไฟโชว์นะครับ ก็สำหรับใบนี้ที่ต่อลายขาปิดนะครับ ก็เช่นเคยครับ จบสวยนะเมืองสุรินทร์ครับ ขอบคุณครับ